วันนี้เร่งรีบนิดนึง ก็จะมีนี่ ขนมปังกับเนยถั่ว แล้วก็จะมี กล้วยหอมแล้วก็ นม วันนี้จะออกไปข้างนอก น่ากินไหม พกมากินบนรถเลย อุ้ยอุ้ยทหารคนที่คนที่คนที่ช่วยช่วยหมูป่าค่ะพี่ทหารหมอคนนั้นน่ะคนอะไรเออวันนี้ก็จะมาบ่นว่าเออไม่รู้ว่าจะทำ challenge สำเร็จหรือเปล่าอุ้ยเจอที่ปั๊ม
แล้วผ่านคน
ป้าป่า พี่ทหารคนนั้น
เออไม่คุ้นคุ้น
พี่หมอที่ช่วยหมูป่า
ใช่พี่มองเออหมอหมอ
อยากออกไปทักหมอแล้วก็ขอถ่ายรูปหน่อยหล่อมาก
โอ้
เฮ้ยหล่ออะ
เอ้าทำไม
หล่อแล้วก็หุ่นดีมากเลยอะ
ก็มองหน้าแกอยู่เอ๊ะ ใช่ป่าวะ
จอดไหมจอดไหม
ฮะ
เฮ้ยแกเข้าเซเว่นเนาะเออไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องรบกวนแก
แกเข้าแล้ว
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ฮอกไกโด Flower Park เขาใหญ่ ก็จะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้ทัวร์ลงเยอะมาก แบบคนเยอะ ก็ไปถ่ายรูปมาแล้วก็มานั่งกินกาแฟ รอกาแฟแป๊บ ทุกคนได้มาแล้ว เมกาโน่เหมือนเดิม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านโกดังกุ้งที่ลำตะคอง วิวสวยมาก เริ่มจากส้มตำก่อนเลย
ปกติ
อืม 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 รสชาติฉัน อืม คิดถึงลูก
อืม
กินไก่ทอดแล้วคิดถึงลูก คนดูหัวแบบ อือหือ
พี่เอาแบบไปให้ยืมแล้วก็พี่เอาเดินกลับมาได้ไหม
อุ้ย
เออไม่เป็นไรตรงนี้
อืมอร่อยมาก ดาโกโก้หน้าหมู่บ้าน อร่อยที่สุด เนี่ยเลย